ครับ สวัสดีครับ พี่อะตอมนะครับ ชื่อนิรุตผู้ลำพงศ์ครับ มาจากอ่าภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดพะเยาครับ เรียนจบสาขาการศึกษาปฐมวัยคณะครุศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ ความพร้อมในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเตรียมพร้อมมาเต็มร้อยครับ แต่ว่าเนื่องจากเราเราเรามาคนเดียวมากับเพื่อนไม่มีไม่มีญาติเลยครับ ก็ความพร้อมก็อาจจะลดลงนิดนึงเพราะว่าเราต้องมีความกังวลว่าเราอาจจะต้องแบบฝากของที่ไหนเพื่อนจะมาหาเราไหมอะไรเงี้ยครับก็ ให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละกันครับสำหรับการเรียนในมหาลัยนะครับก็จริงๆเราเรียกว่าประสบการณ์ดีกว่าเนาะตั้งแต่เราเรียนมัธประถมมัธยมมาเนี่ยคือประสบการณ์ในรั้วมหาลัยของเรานะครับมันเอ่อแตกต่างจากประถมกับมัธยมมากเพราะว่าเอ่อในรั้วมหาลัยอะคือการเรียนก็ไม่เหมือนกันแล้วแล้วก็สังคมเพื่อนสังคมในการเรียนมหาลัยอะก็แตกต่างกันออกไปครับต้องปรับตัวเยอะมากแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับตลอดการเรียนเหรอครับก็มีความประทับใจในเรื่องของเอ่อ เรื่องของเพื่อนครับแล้วก็ในเรื่องของอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ในแต่ละคนเนี่ยก็คือความรู้เยอะมากที่แบบจบมาจากมหาลัยแบบดีๆแล้วก็มาสอนเราแล้วก็เราก็ได้รับความรู้ที่แบบ หนักแน่นมาจากอาจารย์ทำให้เรามีความภาคภูมิใจที่ได้มีวันนี้ครับความภาคภูมิใจที่มีต่อมหาลัยนะครับสำหรับเอ่อพี่นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่อะเป็นเด็กซิ่วที่มาจากอีกที่หนึ่งแต่ทีเนี้ยด้วยด้วยความที่เราแบบอยากเป็นครูมาก แล้วตอนที่ซิ่วอะพี่ก็ไม่ได้คณะไหนที่เป็นเกี่ยวกับการศึกษาเลยแต่ว่ามีราชภัฏบ้านสมเด็จที่เปิดรอบสุดท้ายแล้วพี่ก็เลยมาสมัครแต่ว่าพี่ก็ติด ก็เลยภาคภูมิใจที่ว่าเราได้เรียนที่นี่แล้วก็จบมาแล้วก็ทำงานในสายอาชีพนี้ได้จริงๆครับ
อ๋อมาจาก บ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะบรรยากาศวันนี้ก็คึกคักดีนะคะแต่ว่ามันก็มีร้อนบ้างนะคะ
ก็ออกจะร้อนนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ไม่ร้อนมากนะคะ ค่ะ ก็ดีค่ะ